สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างชาญอีกเช่นเคยนะครับเนาะวันนี้มาดู อี พี ที่สี่นะครับ นะวันนี้มาดู power mixer ของ mynpe จี ที แปดห้าศูนย์ นะครับนะตัวนี้กำลังวัตต์สูงมากนะฮะอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์คูณสองนะครับนะตัวนี้เป็น power mixer นะครับที่มี อี คิว ในตัวนะครับนะเอ่อเป็นเจ็ด band นะครับนะสอง channel เลยนะครับแยกซ้ายขวา นะฮะแล้วก็ อ่ามาดูชัดๆนะครับนะตัวช่องไมค์นะครับช่องไมค์นะครับมีช่อง ไมค์ถึงแปดช่องนะครับแปดช่องนะฮะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็มี line input แปดช่องเช่นกันนะครับนะมีเอ่อ out นะฮะซ้ายขวาแบบ mono แล้ว เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับนะมี aux นะฮะ นะเป็นแบบเอ่อ plug clone นะครับนะแล้วก็มี input แบบ อาร์ ซี เอ output แบบ อาร์ ซี เอ นะฮะสามารถเชื่อมต่อนะครับ Bluetooth นะครับ นะ Bluetooth นะครับนะแล้วก็สามารถบันทึกเสียงได้นะฮะเล่นแฟลชไดรฟ์นะฮะส่วน Effect นะครับ Effect ก็จะใช้ได้ สิบหก ดี เอส พี นะครับนะได้ สิบหก โปรแกรมเลยนะครับนะเสียงก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยสำหรับของ เอ็น พี อี ของบริษัทณัฐพงศ์นะครับนะ อ่าตัวนี้นะครับนะอ่าแยก main ซ้ายขวาเลยนะครับ แอล อาร์ นะครับนะตัวนี้จะเป็นวนอ่า สไลด์นะครับสไลด์หรือ fader ของ เอ็ม พี สาม เหลือหรือว่าควบคุมนะครับบลูทูธนะครับและ เอ็ม พี สาม นะฮะต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับเห็นไหม นะครับตัวนี้แรงมากนะครับสามารถขับอดอกสิบแปด นะฮะตู้สิบแปดได้หนึ่งคู่แล้วก็ตู้สิบห้าได้หนึ่งคู่นะฮะลิงก์ต่อกันได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้แรงสุดที่สี่โอห์มนะครับห้าร้อยวัตต์นะครับถือว่าแรงนะครับ นะถือว่าแรงเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับว่าอ่ามันต่อได้ประมาณไหนนะครับเป็นรุ่นนะครับ จี ที แปดห้าศูนย์นะครับ นะ จี ที แปดห้าศูนย์ นะครับผมอ่า ทำการถ่ายนะครับหน้าร้านเลยนะครับหน้าร้านเลยนะครับเป็นชุดที่อ่า จัดขายอยู่ในร้านนะครับนะอันนี้เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับ นะตู้มาตินนะครับมาตินสิบแปดคู่หนึ่งนะครับนะแล้วก็ตู้สิบห้าคู่หนึ่ง นะครับ นะสิบห้ากับสิบแปดนะครับ ผมจัดชุดนี้ได้เลยนะครับ นะอันนี้แรงๆเลยนะครับนะให้ดูชัดๆนะครับ นี่ห้าร้อยคูณสองนะครับนะมีพัดลมระบายอากาศระบายความร้อนนะครับนะสองช่องนะครับสองตัวนะครับแล้วก็มีช่อง speakon นะครับ นะ ซ้ายขวานะฮะแล้วก็แบบต่อลำโพงนะครับต่อลำโพงแบบ mono ก็มีนะครับเป็นปลั๊ก เอ ซี นะครับนะใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับใช้แรงนะครับราคาก็ไม่สูงนะครับตัวนี้ที่ร้าน เอ ที เครื่องเสียงนะครับเราจำหน่ายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนะตัวนี้ถือว่าเอฟเฟกต์ให้มาครบเลยนะฮะทุกฟังก์ชันนะครับนะตัวก็ไม่เอ่อเทอะทะนะครับนะก็ถือว่า อ่าพอดีนะครับไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่หนักมากนะฮะเวลาไปใช้ งานก็ยกไปตัวเดียวนะครับ จบเลยนะฮะใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับนะไม่ต้องต่ออะไรมากมายนะฮะต่อสายลำโพงออกไปหาตู้เห็นไหม นะครับ นี่เราจัดไปอย่างนี้เลยนะครับ จัดไปอย่างนี้เลยเห็นไหม ลิงก์ออกไปแค่สองสายนะครับ นะสองสายนะครับง่ายๆเลย นะครับ เข้าตู้ใช้งานได้นะฮะใช้ชุด สองคูณสองแบบนี้ได้เลยนะครับนะใครที่จะเอาไปเปิดงานอีเวนต์นะครับ นะจัดงานอีเวนต์นะครับ จัดงานอีเวนต์นะครับนะ ถือว่าตัวนี้เหมาะสมมากนะครับ ใช้งานง่ายนะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ นะฮะที่ไม่ต้องการความยุ่งยากนะครับ ในการใช้งานนะครับ นะหากใครสนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามราคาได้ที่ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ของช่างชาญนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ